เด็กๆ น่าจะพอจำกันได้เนาะว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ปกติแล้วเวลาเราเจอตัวนี้เราก็จะบอกว่าตัวนี้ก็คืออะไรครับ หน้ากำลังสองใช่ไหมนะแล้วก็ลบอะไรครับ หลังกำลังสองเนาะเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเด็กๆจะได้เป็นอะไรครับ หน้าบวกหลังนะคูณหน้าลบหลังใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพี่บอยตรงนี้เขียนได้เลยว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองได้ a บวก b ใช่ไหมคูณกับ a ลบ b นั่นเองคำถามคือแล้วเด็กๆรู้ไหมครับว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ ปกติตัวนี้จะไม่เขียนในตำราเรียนปกติเนาะเพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยจะให้ดูนะตัวอย่างนี้นิดนึงเนาะเด็กๆพอจะจำตัวนี้ได้ไหมกำลังสองสมบูรณ์นะครับ a กำลัง a บวก b ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้เนาะนะมีค่าเท่าไหร่ครับเด็กๆเท่ากับหน้ากำลังสองใช่ไหมก็คือ a กำลังสองนะครับบวกสองหน้าหลังก็คือบวกสอง ab เนาะแล้วก็บวกอะไรครับบวกหลังกำลังสองก็คือบวก b ยกกำลังสองนั่นเองจำได้ป่ะอีกตัวหนึ่งที่เป็นอะไรครับกำลังสองสมบูรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองเนาะตัวนี้พี่บอยจะได้เป็นอะไร a กำลังสองก็คือหน้ากำลังสองนะครับลบเท่าไหร่สองหน้าหลังก็คือสอง ab เนาะบวกหลังกำลังสองก็คือ b ยกกำลังสองนั่นเองจำทันไหมครับอ่ะตัวนี้เด็กๆน่าจะพอจำได้ใช่ไหมพี่บอยดูจากตรงไหนนี่ไงเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็จะบวกด้วยเครื่องหมายลบตรงนี้ก็จะลบด้วยเนาะเด็กๆสังเกตนะครับตรงนี้นิดนึงเนาะพี่บอยจะใช้เทคนิคตรงนี้แหละในการหาว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะให้เด็กๆลองดูครับตัวนี้ถ้าเกิดพี่บอยอยากได้ a กำลังสองกับ b กำลังสองอยู่ฝั่งนี้แสดงว่าพี่บอยต้องทำไมครับเก็บไว้ก่อนใช่ไหมนะครับเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองเสร็จแล้วพี่บอยทำไมครับพี่บอยย้าย สอง เอ บี มาลบอีกฝั่งหนึ่งอ่านี่ไงเห็นป่ะพี่บอยย้ายนะครับลบสองนะย้ายมาเป็นลบ สอง เอ บี ตัวนี้อ่าเด็กๆพอจะตามทันไหมแสดงว่าอีกตัวหนึ่งถ้าพี่บอยต้องการทำเหมือนเดิมนะอยากจะเก็บค่า a กำลังสองกับ b กำลังสองไว้แสดงว่าพี่บอยก็ต้องทำไมเหมือนเดิมครับพี่บอยก็ต้องย้ายข้างมาใช่ไหมอ่าพอพี่บอยย้ายข้างมานะครับพี่บอยจะได้ฝั่งนี้เป็น a บวก b กำลังสองนะครับบวก สอง เอ บี เท่ากับอะไรครับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองนั่นเองตามทันไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆรู้หรือยังนะครับว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นี่ไงเด็กๆใช้บรรทัดนี้ได้เลยนะครับหรือบรรทัดนี้ได้เลยคำถามคือใช้ตัวไหนนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโจทย์เนาะเพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยก็ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นพี่บอยมาใส่ที่บรรทัดนี้ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นสรุปนะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองลบ สอง เอ บี เนาะหรือนะครับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเนาะบวก สอง เอ บี นั่นเองเด็กๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับหลังจากนี้เจอโจทย์ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็จะทำได้แล้วนะครับ